ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 25 มิถุนายน โดยโค้ชเชฟฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาแล้วยังไงมิลานยื่นขอซื้อเป้าหมายผีและก็ดอร์ทมุนด์นะ เมื่องานนี้เอซีมิลานยื่นข้อเสนอแรกให้กับทางด้านของคลับบูชนะฮะเพื่อที่จะขอซื้อตัวอาร์ดอนจอนซาลีกองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ที่ถูกจับตาโดยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็แมนยูนะโดยจาซาบรีทำผลงานได้ดีในฤดูกาล 2024 กับสโมสรในโปรลีกเบลเยียมและก็มีหลายทีมชั้นนำที่สนใจดาวเตะรายนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยตามการรายงานข่าวจากกาเชตตาเดโรสปอร์ตนะฮะเปิดเผยบอกว่ามิลานเองนั้น ได้ยื่นข้อเสนอเป็นเงินทั้งสิ้น 30 ล้านยูโรรวมโบนัสโดยจากคณะของทัพปีศาจแดงดำรู้สึกว่านี่เป็นข้อเสนอที่จริงจังและก็พร้อมที่จะเสนอเงินจำนวนเท่ากับมูลค่าที่พวกเขาประเมินไว้สำหรับดาวเตะจากคณะของฝั่งคลับบูชอย่างไรก็ตามนะฮะคลับบูชเองก็ไม่ได้รีบร้อนที่จะขายเขาโดยการรายงานข่าวระบุว่านอกจากมิลานแล้วแมนยูและก็ดอร์ทมุนด์เองรวมถึงสโมสรอื่นๆในอังกฤษไม่ได้เปิดเผยชื่อก็สนใจที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย2ปีรายนี้ในครั้งนี้เช่นเดียวกันด้วยเหตุนี้สโมสรในเบลเยียมเองจึงกำลังรอข้อเสนอที่ดีกว่านี้ซึ่งอาจจะใกล้เคียงกับผู้ที่เขาประเมินไว้สำหรับจาซารีจำนวน 40 ล้านยูโรโดยดาวเตะลูเซนส์นะครับผมคว้าทั้งรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลและก็ดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีให้กับทางของคลับบูชในช่วงซีซั่น 2024 และก็ช่วยให้ทีมของเขาเข้าถึงรอบน็อกเอาท์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในครั้งนี้ได้อีกด้วยเป็นว่างานนี้นะผมข่าวลับของแมนยูนะฮะก็โดนเปิดเผยจนได้โดยเอซีมิลานเพราะฉะนั้นแล้วต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่ามิลานจะได้ไปหรือไม่และแมนยูจะทำยังไง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ มูอยากได้ซานโชมาเล่นกับทางของเฟเดบาเซ่นะ โดยกันนี้โชเซ่ โมรินโญ่อดีตกุนซือแมนยูเองเตรียมที่จะยุติฝันร้ายของเจดอนซานโชที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยการนำเข้าไปร่วมทีมเฟเนร์บาเช่ในคราวนี้ โดยซานโชเองซึ่งก็ถูกผีแดงนะฮะซื้อมาด้วยราคา 73 ล้านปอนด์ในยุคของโอเร่กุนนาโซชามีการรายงานข่าวว่าตอนนี้ตกเป็นเป้าหมายของข้อเสนอ 15 ล้านปอนด์นะโดยมีการรายงานข่าวว่ายักษ์ใหญ่ตุรกีที่พลาดท่าเสียแชมป์ลีกให้กับทางของกาลาตาสลายคู่แข่งร่วมเมืองอิสตันบูลเตรียมที่จะจ่ายเงินค่าเหนื่อยอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านปอนด์ตามที่ดาวเตะชาวอังกฤษรายนี้ร้องขอ ซึ่งดาวเตะในวัย 25 ปีรายนี้กำลังกลับมาที่แมนยูอีกครั้งหลังจากที่เชลซีเลือกที่จะจ่ายค่าปรับจำนวน 5 ล้านปอนด์เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปซื้อขาดของเขามาร่วมทีมในราคา 25 ล้านปอนด์ซานโชเองเคยถูกดอร์ทมุนด์นะฮะยืมตัวในช่วงเวลาที่ ไม่มีความสุขกับแมนยูแต่การรายงานข่าวจากคณะของเดอะซันระบุว่าทีมของโมรินโญ่เสนอโอกาสที่จะให้เขาได้ลงสนามในครั้งนี้ซึ่งซานโชเองก็เป็นที่รู้จักมากที่สุดจากช่วงเวลาที่เขาอยู่กับบรรดาของฝั่งแมนยูโดยทะเลาะกับบรรดาของเอริกเชนฮากอดีตกุนซือซึ่งท้ายที่สุดแล้วทำให้เขาต้องย้ายกลับไปที่ดอร์ทมุนด์แบบยืมตัวช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล 2023 นอกจากยักษ์ใหญ่ตุรกีแล้วจูเวนตุสยังสนใจที่จะคว้าตัวปีกรายนี้เช่นเดียวกันตามการรายงานข่าวจากอิตาลีสำหรับซานโชแล้วยังคงเหลือสัญญา1ปีกับทางของฝั่งแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะอยู่ๆซานโชก็เนื้อหอมซะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นต้องรอลุ้นกันต่อไป เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงไบรอัน เอเบโมการเซ็นสัญญาที่ผิดพลาดอีกหนของแมนยูจริงหรือเนี่ยเมื่องานนี้ถึงตอนนี้แล้วแมนยูก็แสดงท่าจริงจังที่จะเซ็นสัญญากับไบรอัน เอเบโมอย่างชัดเจนแล้วหลังปิดดีลมาติอุสกุนยาลุล่วงผีแดงเองต้องการจะเสริมหัวหอกเพิ่มอีกหนึ่งรายและล่าสุดก็มีการเปิดเผยว่าพวกเขานั้นเพิ่มข้อเสนอหน2ให้กับพนักของเบรนฟอร์ดพิจารณาเป็นเงินอยู่ที่ประมาณราว60ล้านปอนด์ ว่าแต่ว่าคำถามสำคัญย่อมหนีไม่พ้นแมนยูว่าจะลงทุนได้อย่างคุ้มค่าในครั้งนี้หรือไม่สำหรับการดึงศูนย์หน้าทีมชาติแคเมรูนมาล่าตาข่ายให้กับทางด้านของฝั่งชินโอลด์แทฟฟอร์ดที่เกิดขึ้นโดยเริ่มจากที่นะผมฟอร์มดีแค่ซีซั่นเดียวโดยซีซั่นที่ผ่านมาเอ็มเบโมพังประตูในเกมพรีเมียร์ลีกให้กับเดอร์บี้ได้ถึง 20 เม็ดเป็นรองนักเตะ3รายคือโมซาร่าอเล็กซานเดอร์อิซักและก็เออร์ลิงบอลฮาแลนด์เทียบเท่ากับคริสวูชที่ได้บอลไปได้ 20 ตุงเช่นเดียวกันแน่นอนว่านี่คือผลงานที่ดีที่สุดของสตาร์วัย 25 ปีรายนี้แต่เข้าข่ายย้ายมาจากเนี่ยทัวร์ ปรีซีซั่น 2019 ในขณะเดียวกันนะฮะเป็นครั้งแรกเช่นกันที่เอเบโมคลำเป้าได้ด้วยตนเองเลข 2 หลักนอกเหนือจากซีซั่นแรกของเขากับเบรนฟอร์ดซึ่งดาวยิงแอฟริกันเช็คบินได้ 15 เม็ดในเกมแชมเปี้ยนชิพถัดมาในอีกซีซั่นหนึ่ง 2020 ซึ่งเบรนฟอร์ดเองนั้นก็คว้าสิทธิ์ในการเลื่อนชั้นสู่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในช่วงซีซั่นหน้าได้เอ็มเบโมสอยตาข่ายในเกมแชมเปี้ยนชิพและก็ได้ลดลงเหลืออีกเพียงแค่ 8 ประตูฉะนั้นใน 3 ซีซั่นของพรีเมียร์ลีกเองก่อนหน้านี้เขาพังประตูในเกมลีกต้นสังกัดได้ 4 แล้วก็ 9 ประตู แล้วก็ 9 ประตูก่อนที่จะมีผลงานสุดยอด 20 ประตูในช่วงซีซั่นถัดมา ต่อมาค่าตัว 5 ปอนด์สู่ 60 ล้านปอนด์มันจะคุ้มไหมในวัย 18 ปีบรินฟอร์ดดึงเอ็มเบโมมาจากทางด้านของทัวร์ในปี 2019 ด้วยค่าตัว 5.8 ล้านปอนด์ซึ่งเป็นสถิตินักเตะค่าตัวแพงที่สุดของเดอร์บี้ในเวลานั้นกระทั่งผ่านมา 6 ปีเอ็มเบโมก็กำลังจะมีค่าตัวระดับ 60 ล้านปอนด์ซึ่งหมายความว่าบรินฟอร์ดสามารถทำกำไรได้สูงถึง 55 ล้านปอนด์หากการย้ายทีมแบบเป็นไปอย่างลุล่วงในครั้งนี้และที่สำคัญเองหลังตกอยู่ใต้ร่มเงาของไอแวนโทนี่สุดท้ายแล้วสตาร์ทีมชาติแคเมรูนรายนี้ก็ฉายฟอร์มได้อย่างเต็มที่ หลังดาวยิงทีมชาติอังกฤษเลือกย้ายไปโกยเงินในลีกซาอุดิอาระเบียกับทีมอันอารีในครั้งนี้ ต่อมาปัญหาผีแดงรุมเร้ารอบด้านเลยนะ โดยปฏิเสธไม่ได้นะว่าแมนยูในกำมือของบริเบนอาโมริมมีผลงานเหลวแหลกที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกฉะนั้นแล้วเอ็มเบโมหรือว่านักเตะใหม่ของแมนยูทุกรายเองก็จะต้องเจอกับงานหนักอึ้งนะฮะโดยที่ไม่อาจจะหลีกเลี่ยงได้เพื่อจะพาทีมฟื้นจากความตกต่ำอย่างหนักที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ไม่เพียงแค่อาโมริมจะคุมทีมมีอันดับที่แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกหากแต่ว่าทีมของเขายังคงเก็บแต้มได้น้อยที่สุดนะฮะและก็แพ้มากที่สุดตลอดจนสอยตาข่ายได้น้อยที่สุดอยู่ที่ 44 เม็ดแต่เสียไปมากถึง 54 เม็ดมีผลต่างประตูได้เสียติดลบมากถึง 10 ประตูด้วยเหตุนี้เองนายใหญ่ชาวโปรตุเกสจึงเลือกแก้ปัญหาด้วยการเสริมเกมรุกเป็นอันดับแรกกับการคว้ากุนย่ามาจากวูฟและก็กำลังพยายามปิดดีลเอมเบโมให้จงได้ในรายของศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลนับตั้งแต่ที่ย้ายมาจากแอตเลติโกมาดริดปี 2023 เขายิงประตูให้กับทีมหมาป่าได้ 33 เม็ดจาก 92 นัดในทุกรายการก่อนโดนแมนยูนะผมทุ่มเงินดึงมาร่วมทัพแต่อย่างที่บอกไปกุนย่าและก็เอ็มเบโมจะต้องเจองานหนัก ขณะที่เล่นให้กับอดีตต้นสังกัดเก่านะฮะหลายเท่าตัวในสีเสื้อของแมนยูซึ่งนักเตะทุกรายถูกคาดหมายเอาไว้สูงจากค่าตัวที่แพงระยับอีกทั้งอดีตสโมสรเบอร์หนึ่งของพรีเมียร์ลีกไม่อยู่ในสภาพที่จะกลับไปเป็นทีมในระดับ top four หรือ five ได้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ซีซั่นด้านเอเบโมแน่นอนว่าไม่ใช่นักเตะที่ตำแหน่งหน้าเป้าสักเท่าไหร่นักและเล่นทางกราบขวาเป็นหลักด้วยขณะที่กุนย่าก็เช่นกันที่ถนัดเล่นทางซ้ายแม้จะสามารถรับผิดชอบบทบาทกองหน้าได้ก็ตามทีนะมองไปมองมาถึงไม่แน่ใจนะว่าอาโมริมเนี่ยจะซื้อนักเตะใหม่ได้อย่างถูกต้องหรือเปล่าไหมเนื่องจากว่าทั้งสองนี้น่าจะช่ำชองการแอสซิสต์มากกว่า ต่อมาข้อสุดท้ายซีซั่นชี้ชะตาของทางฝั่งอาโมริม เรียกว่างานนี้หลังพาทีมล้มเหลวโดยที่ไม่ได้โควต้าแชมเปี้ยนลีกเลยนะฮะบอร์ดบริหารผีแดงก็ยืนยันจะให้อาโมริมคุมทีมต่อในช่วงซีซั่นหน้านอกจากนี้บิ๊กแมนยูสนับสนุนในการเสริมทัพให้กับกุนซือวัย 40 ปีรายนี้อย่างเต็มที่ในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยเพื่อจะให้เขาพาทีมไขว่คว้าความสำเร็จได้อย่างไรก็ตามพลังโปรแกรมพรีเมียร์ลีกซีซั่น 2025 คลอดออกมาปรากฏว่าแมนยูเจองานหินตลอด 5 เกมแรกแถมรวมแล้ว 10 นัดแรกของแมนยูจึงจัดว่าเป็นโปรแกรมที่ชวนเสียวสันหลังแทนที่อโมริมอยู่มากโขเลยทีเดียวนะ ก็เป็นนะว่านี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะทางด้านของฝั่งทางด้านของเอ็มเบโมที่จะดึงเขาเข้ามาร่วมทีมก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือจะโดนลอกคราบอีกไหมงานนี้ก็ไม่มีใครรู้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงป๊อกบ้าไอหัวเปลี่ยนสีคุยลงตัวซบโมนาโกสัญญา2ปีนะเมื่องานนี้พอป๊อกบาเตรียมที่จะเซ็นสัญญาร่วมทัพโมนาโกหลังบรรลุข้อตกลงต่อสัญญา2ปีได้เป็นที่เรียบร้อยโดยป๊อกบาเองยกเลิกสัญญากับจูเวนตุสตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้วและก็พ้นโทษแบนคดีไม่ผ่านการตรวจสารกระตุ้นเมื่อช่วงมกราคมที่ผ่านมาโดยอดีตกองกลางแมนยูได้รับความสนใจจากหลายทีมก่อนจะเป็นโมนาโกที่คุยกันลงตัวพร้อมกับมอบสัญญาให้กับกองกลางรายจอมเก่ารายนี้เป็นเวลา2ปีจนถึงซัมเมอร์ปี 2027 จากการยืนยันของฟาบิชิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ